jk นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถ Toyota Altis ปี ศูนย์เก้า นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยรับใช้ประชาชนค่ะ ทางด้านผู้ขายได้ลงไว้นะคะ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ใช้เชื้อเพลิงได้สองระบบ ทั้งเบนซินและ LPG ค่ะ เป็นแก๊ส LPG หัวฉีด เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ราคาถูกมากค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้แถวพันท้ายพระรามสองนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยดูรูปจากเบื้องต้นนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ วิ่งขับขี่ใช้งานได้ปกติช่วงล่างนิ่มๆ เพลงมีฟังนะคะ เป็นวิทยุจอสองดิน มีกล้องหลังด้วยนะคะ เอกสารพร้อมโอน ท่านใดสนใจนะคะ ท่านติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป และที่สำคัญก็ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจดีที่สุด หากคันไหนขายแล้วช่วยคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะคะ ว่าขายแล้วทางเราจะมาเซ็นเซอร์เบอร์โทร เพื่อลดการรบกวนให้ผู้ขายกันนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ